ครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Vios ปีประมาณ สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง นะครับสำหรับคันนี้มาติดตั้งจอ Android นะครับ เป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ Built-in ขนาด สิบ นิ้วนะฮะ ติดตั้งใน Toyota Vios เฉพาะรุ่นนี้เลยนะครับ สามารถแบ่งหน้าจอได้แบบนี้นะครับ เล่น สอง แอปพลิเคชันใน หนึ่ง หน้าจอนะครับ เดี๋ยวจะปิดไปนะครับ คันนี้ติดตั้งกล้องนะครับ ในส่วนของกล้องบันทึกหน้าแล้วก็กล้องถอยหลังนะครับ เป็นเซตเลย เก้าพันเก้าร้อย นะครับ เซตนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ถอยให้ดูนะฮะ เข้าเกียร์ถอยแล้วฮะ ภาพตัดนะครับ นี่ครับ มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ เข้ากล้องถอยแบบนี้นะฮะ โอเคครับ อันนี้เป็นกล้องบันทึกหน้านะครับ นี่ครับ เป็นกล้องบันทึกหน้าระบบ Android นะฮะ หน้าตาของตัวกล้องจะมีลักษณะเล็กๆแบบนี้ฮะ มีแต่หัวกล้องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแสดงผลแบบไหนนะครับ เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ มันก็จะมีแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ยฮะ เอฟ เอช ดี ดี วี อาร์ กดแสดงกล้องบันทึกหน้าทันทีเลยนะครับ เหมือนเรายืมนะครับ กล้องนะครับของตัวจอแสดงผลนะครับ แล้วก็จะด้านข้างจะมีปุ่มเวลาเราเปิดไฟหรี่นะครับ พอเราปิดไฟหรี่นะครับ จะไม่มี เห็นไหมฮะ อ่า พอเราเปิดไฟหรี่ปุ๊บ นี่ครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเค เข้ามาดูหน้าจอหลักครับ หน้าจอหลักจะประมาณนี้นะครับ แรมสอง รอมสามสิบสอง เวอร์ชันสิบ นะครับ ใช้งานด้วยคำสั่งเสียงนะครับ เสียงดีใช้งานง่ายครับตัวนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ฮะ เราเปิดแอปอะไรไปบ้างนะครับ แบบนี้นะฮะ กดกึ่งกลางหน้าจอค้างไว้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาฝั่งนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็น YouTube นะฮะ ส่วนตัวนี้ อ่า ก็จะเป็นแผนที่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูฮะว่าเล่นได้จริงไหมนะครับ เล่นสองแอป เน็ตต้องแรงนะครับ คันนี้อัปเกรดระบบเสียงด้วย เสียงดีมากๆครับ อ่า มีโฆษณาหน่อยนะครับ อย่าเปิดข้ามนะครับ อ่า อย่าเพิ่งข้ามนะครับ ทำไมไม่อยากให้ข้าม เดี๋ยวน้าไม่มีรายได้นะครับ อันนี้ว่ากันตรงๆเลยนะฮะ เป็นกำลังใจในการทำคลิป อย่ากดข้ามนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเสียงดีไหมนะครับ
ดาวน์โหลดแอป Shopee วันนี้ รับสิทธิ์เลือกซื้อสินค้าได้ในราคา
นี่ฮะ
ศูนย์ บาท ย้ำ ศูนย์ บาท อย่ารอช้าสินค้ามีจำนวนจำกัด
เร่งเสียงได้นะครับ
Love Shopping โหลด Shopee
ใช้งานสะดวกนะฮะสำหรับ สอง แอปพลิเคชัน เล่น สอง แอปนะครับ เราจะได้ไม่เสียเวลานะครับ อันนี้เป็นคลิปนะครับ ของเครื่องเสียงนะฮะคันเดียวกันเลยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้เราอยู่กับนี่ครับ Toyota Vios นะครับ Gen สอง ตัวนี้ฮะ
นี่ฮะ
ทำการติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ
เล่นได้สองแอปพลิเคชันในหนึ่งหน้า
อัปเกรด one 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 band นะครับตัวนี้ฮะสินค้าเป็น
จอนะครับ
one band ทั้งเซ็ตนะครับ เริ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะค่ายแรกเลยในไทยนะครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับสนใจที่จะติดตั้ง
Extreme จี ทูห้าลำโพงแยกชิ้นนะครับโครง
สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ
หล่อจากค่าย Boswick นะครับใหม่ล่าสุดนะฮะตัวนี้เป็นโครงหล่อเลยนะครับ
กดกึ่งกลางหน้าจอนะครับ ปัดปิดแอปได้เลยนะครับ
ประจำที่ประตูหน้านะครับ
ถ้าเราปิด
ซ้ายและขวานะฮะ
นะครับในส่วนของแผนที่แผนที่จะถูกปิดไป
ส่วนตัวนี้ครับแผงหลัง rear deck นะ
ปัดไปฝั่งไหนฝั่งนั้นถูกปิดนะครับ
เป็นลำโพง coaxial นะฮะ รวมชิ้นเป็น four channel นะครับหรือ
สามารถที่จะทำเป็นหน้าเต็มได้ด้วยนะครับ
สี่เอ็กซ์
แบบนี้เลยนะครับ
อาร์นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น หกห้าสี่ ฮะ
สามารถเบาเสียงนะครับ
โอเคนะครับใช้นะครับเอ
เปิดเสียงเร่งเสียงได้นะ ครับ
ดี Audio สี่ Channel เป็นตัวขับนะครับลำโพงทั้งหมดเลยนะฮะลำโพงลำโพงเสียงกลาง
ด้านบนก็สามารถที่จะเบาแสงได้ด้วยนะฮะ ดึงลงมานะฮะเนี่ยฮะ
นี่ครับทำความถี่ต่ำด้วยนี่ครับ
สามารถที่จะปิดเปิดเสียงตรงนี้ฮะ
Bostwick นะครับดับเบิลยู
เปิดแสงปิดแสงตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ
แปดเอ็น ครับเป็นโครงหล่อแปดนิ้วนะครับจาก Bostwick ครับใหม่ล่าสุดนะฮะ
ป้องกันแสงแยงตานะครับ ได้เลยนะครับ
เป็นซีรีส์ที่มาแทนตัว
ใช้ได้ครบครันเลยทีเดียวนะฮะ
บี ดี แปดบี นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่างานติดตั้งเป็นแบบไหน
นี่ฮะ
เราจะเห็นว่างานติดตั้งประตูหน้านะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจสอบถามมันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะฮะเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ
ในหูช้างด้านหน้านะฮะ